เมื่อเสี่ยวชางคุณฟื้นคืนสติเขาก็น้ำตาไหลแล้วและนักเรียนที่อยู่ตรงข้ามเขาคิดว่าเขาไม่สบายดังนั้นเขาจึงถามเขาอีกครั้งรองประธานเซียวคุณต้องการให้ฉันช่วยคุณโทรหาครอบครัวของคุณและขอให้คนรักของคุณมารับคุณหรือไม่จิตใจของเซี่ยวฉางคุณปรากฏขึ้นทันทีใบหน้าที่น่ารังเกียจของมาแลนเขาตัวสั่นด้วยความตกใจเช็ดน้ำตาของเขาอย่างรวดเร็วและพูดอย่างลังเลไม่ ไม่ต้องกังวลผมฉันแค่มีบางอย่างในสายตาของฉัน เห็นได้ชัดว่าชายคนนั้นไม่เชื่อข้อแก้ตัวที่เงื้องะของเขาและรีบพูดด้วยความเป็นห่วงรองประธานาธิบดีเซียวทำไมคุณไม่โทรหาครอบครัวของคุณหรือฉันสามารถช่วยคุณโทรหาคนขับรถทดแทนเพื่อส่งคุณกลับไม่ไม่ไม่เซี่ยวฉางคุณรีบโบกมือและพูดว่าฉันจะโทรหาลูกเขยของฉันและขอให้เขามารับฉันเขาเพิ่งกลับไปที่จินลิ่งดังนั้นจึงไม่ควรมีอะไรผิดปกติด้วยเหตุนี้เขาจึงรีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาและโทรหาเย่เฉินเพียงไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเย่เชนเพิ่งออกจากร้านกาแฟพร้อมที่จะส่งฮียูอันเจียงไปที่รถก่อน เมื่อเห็นฮียูอันเจียงเดินตรงไปยังรถยนต์พลังงานใหม่ในประเทศเขาถามด้วยความสับสนลุงเหอคุณดูเหมือนจะไม่เคยขับรถคันนี้มาก่อนใช่ไหม รถใหม่ฮียูอันเจียงกล่าวด้วยรอยยิ้มในโรงเรียนให้นักเรียนพูดคุยเกี่ยวกับการเงินความเป็นกลางของคาร์บอนพลังงานใหม่และห่วงโซ่อุปทานเมื่อไม่นานมานี้ฉันได้ทำหัวข้อเกี่ยวกับการแซงโค้งรถยนต์พลังงานใหม่ในประเทศเพื่อให้มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นดังนั้นเพียงแค่เปลี่ยนเป็นรถยนต์พลังงานใหม่ในประเทศแต่ยังมีการดำเนินการจริงเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศเย่เชนพยักหน้าและพูดว่าฉันได้พบกับปู่และลุงสองคนเมื่อไม่กี่วันก่อนและตอนนี้ครอบครัวแอนก็ลงทุนในด้านพลังงานใหม่ในประเทศจีนและรูปแบบแรกคือแบตเตอรี่ลิเธียมพลังงานและพวกเขายังคงมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับพลังงานใหม่ ดวงตาของฮียูอันเจียงสว่างขึ้นและเขาพูดด้วยรอยยิ้มแบตเตอรี่พลังงานเป็นเส้นทางที่ดีแม้ว่าตอนนี้จะช้าไปหน่อยแต่นี่คือแกนหลักของอุตสาหกรรมพลังงานใหม่ส่วนประกอบที่มีต้นทุนสูงสุดของรถยนต์พลังงานใหม่คือแบตเตอรี่พลังงานดังนั้นใครก็ตามที่สามารถได้รับแบตเตอรี่ที่คุ้มค่าที่สุดใครสามารถสร้างรถยนต์ที่คุ้มค่าที่สุดฉันเชื่อว่าด้วยความแข็งแกร่งและวิสัยทัศน์ของอันเจียไม่เพียงแต่ควรมุ่งเน้นไปที่แบตเตอรี่พลังงานเท่านั้นเป้าหมายสุดท้ายต้องเป็นการผลิตรถยนต์เพราะอุตสาหกรรมต้นน้ำของอุตสาหกรรมยานยนต์ยากเกินไปโมเดลสินทรัพย์หนักอัตรากำไรต่ำหรือทำแผนโดยรวมให้มีโอกาสมากขึ้น เย่เชนถามอย่างสงสัยลุงเหอคุณมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับอุตสาหกรรมพลังงานใหม่หรือไม่ฮียูอันเจียงพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้ม แน่นอนว่าฉันมองโลกในแง่ดีนี่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดขององค์การแซงเข้าโค้งพลังอุตสาหกรรมเก่าได้ตกตะกอนในด้านเครื่องยนต์สันดาปภายในเป็นเวลาหลายปีเกินไปสร้างอุปสรรคทางเทคนิคของตัวเองและเขตความสะดวกสบายในการวางตำแหน่งของตัวเองผู้มาสายสามารถเลียนแบบเขาได้ตลอดทางแต่ไม่มีโอกาสแซงหน้าเขาในเส้นทางของเขาในกรณีนี้พวกเขาสามารถหาวิธีเปลี่ยนวิธีการเล่นแบบใหม่ที่พวกเขายังไม่ได้เริ่มให้ความสนใจและพัฒนาวิธีการเล่นใหม่นี้ก่อนเมื่อถึงระดับหนึ่งพวกเขาจะต่อสู้เพื่อโจมตีรากฐานของเขาและบังคับให้เขาเปลี่ยนจากการเป็นผู้นำไปไล่ตามคุณในเส้นทางของคุณเพื่อที่พวกเขาจะได้ล้มล้างข้อได้เปรียบก่อนหน้านี้ทั้งหมดเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ฮียูอันเจียงพูดอีกครั้งคุณได้ศึกษาว่าหูฟัง Apple ใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อแซงเข้าโค้งอย่างไรเย่เชนส่ายหัวไม่ ฮียูอันเจียงกล่าวว่าเป็นเวลาหลายปีที่ผู้ผลิตหูฟังรุ่นเก่าได้สนับสนุนวงกลมแบบไดนามิกคุณภาพเสียงสายเคเบิลและข้อมูลและเทคโนโลยีทุกประเภทที่คนทั่วไปไม่เข้าใจเลย แต่ Apple มีส่วนร่วมโดยตรงกับหูฟังไร้สายที่แท้จริงแบบบินาเราเปิดฝาและสามารถเชื่อมต่อได้โดยอัตโนมัติสลับโดยอัตโนมัติเมื่อคุณสวมใส่บนหูหยุดชั่วคราวโดยอัตโนมัติเมื่อคุณถอดออกและชาร์จโดยอัตโนมัติเมื่อคุณใส่กลับเข้าไปใหม่สำหรับคุณภาพเสียงที่ไม่ใช่คุณภาพเสียงไม่สำคัญเลยแบรนด์อื่นไม่ได้ศึกษาคุณภาพเสียงใช่หรือไม่ฉันแค่ไม่คุยกับคุณเกี่ยวกับคุณภาพเสียงฉันชอบทำงานในระดับที่อยู่นอกคุณภาพเสียงคุณไม่ใส่ใจแล้วมาแข่งขันกับคุณนี่คือการแซงในมุมคุณเห็นตลาดหูฟังในปัจจุบันถูกครอบงำโดยหูฟัง Apple และหูฟังเลียนแบบของ Apple อย่างสมบูรณ์อาจกล่าวได้อย่างมีความรับผิดชอบว่าการพัฒนาหูฟังแบบมีสายแบบดั้งเดิมเป็นเวลาหลายร้อยปีได้ถูกล้มล้างอย่างสมบูรณ์ฉันเชื่อว่ารถยนต์พลังงานใหม่ในอนาคตวันหนึ่งสามารถล้มล้างอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหมดได้ ฮียูอันเจียงกล่าวว่าแน่นอนว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงสิ่งเหล่านี้รถยนต์พลังงานใหม่ไม่ใช่กระแสหลักแต่เป็นเพราะมันไม่ได้กลายเป็นกระแสหลักดังนั้นจึงมีโอกาสสำหรับผู้ประกอบการเมื่อมันบีบรถเชื้อเพลิงและกลายเป็นกระแสหลักก็เทียบเท่ากับดราก้อนสเลเยอร์ในที่สุดก็จะกลายเป็นมังกรและหลายคนจะเริ่มศึกษาเส้นทางใหม่ต่อไปเย่เชนถามอีกครั้งตอนนี้มีแบรนด์พลังงานใหม่ในประเทศมากเกินไปคุณคิดว่ายังมีโอกาสสำหรับการผลิตรถยนต์หรือไม่แน่นอนฮียูอันเจียงพูดอย่างจริงจังตอนนี้มีแบรนด์พลังงานใหม่มากมายและหลายคนกำลังดิ้นรนในสายของชีวิตและความตายและมีหลายคนที่เสียชีวิตแต่ตลาดรถยนต์มีขนาดใหญ่มากและพลังงานใหม่เป็นเพียงส่วนเล็กๆของมันซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าอนาคตของพลังงานใหม่ยังคงสดใสและตอนนี้เข้าสู่การผลิตรถยนต์พลังงานใหม่หากคู่แข่งมุ่งเป้าไปที่แบรนด์พลังงานใหม่อื่นๆรูปแบบก็เล็กไปหน่อยควรขยายรูปแบบบางส่วนเพื่อแข่งขันกับผู้ผลิตรถยนต์เชื้อเพลิงแบบดั้งเดิมเหล่านั้นหากคุณสามารถลดยอดขายทั่วโลกครึ่งหนึ่งของโตโยต้าฮอนด้าและฮุนไดของเกาหลีใต้นั่นคือยักษ์ใหญ่ที่แท้จริง พูดอย่างนั้นฮียูอันเจียงจำอะไรบางอย่างได้และพูดว่าเย่เชนในความเป็นจริงคุณสามารถศึกษาสาขานี้ได้คุณไม่ขาดแคลนเงินหรือทรัพยากรและคุณมีช่องทางการจัดส่งของอี้สึชิปปิ้งถ้าคุณทำอุตสาหกรรมยานยนต์จะมีพื้นที่มากมายสำหรับการพัฒนาและอุตสาหกรรมนี้เติมเต็มมากถ้าวันหนึ่งถนนและตรอกซอกซอยเป็นรถยนต์ทั้งหมดที่คุณสร้างขึ้นความรู้สึกนั้นจะต้องภาคภูมิใจมาก เย่เชนพูดด้วยรอยยิ้มฉันจะไม่บอกคุณลุงเหอฉันไม่มีการศึกษาสูงและฉันไม่รู้เรื่องรถยนต์มากนักถ้าคุณต้องการให้ฉันทำสิ่งนี้ฉันก็ตาบอดเช่นกันเย่เชนกล่าวว่าแต่ฉันเห็นด้วยกับมุมมองของคุณมากตลาดพลังงานใหม่เป็นแนวโน้มและสัดส่วนจะสูงขึ้นเรื่อยๆในอนาคตหากคุณสนใจฉันสามารถแนะนำคุณให้รู้จักกับลุงและลุงคนที่สองของฉันหากคุณต้องการลองดูฉันสามารถเป็นนักลงทุนของคุณได้ฮียูอันเจียงรีบโบกมือและหัวเราะเยาะตัวเองฉันเป็นแค่นักวิชาการเก่าที่เรียนการเงินให้ฉันบอกว่าฉันสามารถพูดได้ไม่รู้จบเป็นเวลา1 วัน 1 คืนแต่ให้ฉันฝึกฝนฉันเดาว่าฉันไม่ดีเท่าคุณ เย่เชนส่ายหัวและพูดว่าบางครั้งสิ่งที่จำเป็นในการทำอุตสาหกรรมไม่จำเป็นต้องเป็นเทคโนโลยีระดับมืออาชีพแต่วิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ไม่ว่าเทคโนโลยีจะแข็งแกร่งแค่ไหนการเลือกทิศทางที่ผิดจะเป็นเพียงทางตันหากคุณต้องการทำการผลิตรถยนต์คุณต้องปล่อยให้พวกเขาเรียนรู้จากคุณถ้าคุณสามารถเข้าร่วมได้มันจะดีกว่า ฮียูอันเจียงพูดด้วยรอยยิ้มไม่เป็นไรที่จะเข้าร่วมแต่หลังจากที่ฉันกลับไปประเทศจีนการวิจัยเกี่ยวกับตลาดพลังงานใหม่ในประเทศนั้นค่อนข้างละเอียดหากพวกเขาสนใจฉันสามารถอาสาเป็นที่ปรึกษาและพูดคุยกับพวกเขาเกี่ยวกับแนวคิดบางอย่างของฉันบางทีมันอาจเป็นประโยชน์เล็กน้อยสำหรับพวกเขาเย่เชนรีบพูดว่าเยี่ยมมาก แค่นี้พอคุณกับป้าฮั่นจัดงานแต่งงานเสร็จเดี๋ยวจะหาโอกาสจัดมาเจอกันและคุยกันดีๆไม่มีปัญหาฮียูอันเจียงเห็นด้วยทันทีแล้วพูดว่าเย่เชนฉันจะไปที่มหาวิทยาลัยเพื่อให้ผู้สูงอายุไปรับคุณป้าหานาฮันก่อนกลับไปคุยกัน ตกลงเย่เชนพยักหน้าและหลังจากเห็นฮียูอันเจียงจากไปเขาก็ไม่ได้ที่จะมีความคิดที่จะลักลอบล่าฮียูอันเจียงจากมหาวิทยาลัย ตอนที่เขาทำอิสึชิปปิ้งเขาต้องการแย่งชิงเขาในฐานะผู้รับผิดชอบแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยสนใจการขนส่งมากนักในเวลานั้นและจิตใจของเขาก็อยู่ในโรงเรียนทั้งหมด แต่หลังจากพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ในวันนี้เย่เชนพบว่าเขากระตือรือร้นมากเกี่ยวกับรถยนต์พลังงานใหม่และถ้าเขาใช้เงินจริงเพื่อตั้งเวทีในด้านพลังงานใหม่แล้วเชิญเขาเข้าร่วมเขาอาจจะไม่ปฏิเสธหลังจากตัดสินใจแล้วเย่เชนก็ตัดสินใจรีบปล่อยให้ลุงคนโตและคนที่สองของเขามาพบฮียูอันเจียงหลังงานแต่งงานของเขาทันใดนั้นเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากเสี่ยวฉางคุนเขากดปุ่มรับสายและพูดว่าพ่อมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเสียงของเซี่ยวฉางคุนแหบแห้งและเสื่อมโทรมเล็กน้อยคุณเป็นลูกเขยที่ดีที่ไหน เย่เชนกล่าวว่า ฉันออกไปดื่มกาแฟกับเพื่อนๆและพูดคุยเกี่ยวกับบางสิ่งคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับฉันหรือไม่เซี่ยวฉางคุณกล่าวว่า ลูกเขยที่ดีมารับฉันที่มหาวิทยาลัยสำหรับผู้สูงอายุถ้าสะดวกสำหรับคุณฉันตื่นตระหนกและต้องการหาคนคุยด้วย